ทำอะไรครับ
สาด ทำสาดค่ะ
ทำไมต้องเอาน้ำใส่ด้วย
มันจะได้นิ่ม
กี่วันแล้วครับเนี่ย
ๆหลายวันละ ตำ
ได้แค่เนี้ย
ตำหยุด
เอาหลายอย่างเนาะ เอาแล้วทางนู้นไม่สอดมาเหรอ สอดด้านเดียว
เดี๋ยว
อืม อ้าวแล้วตัวนี้ทำไมไม่เก็บนี่มันล่ะ
ก็ไว้เก็บ เส้นต่อไป
อ๋อสองเส้นเก็บทีนึง
เส้นเก็บเส้นต่อเส้นคนละมุม
เก็บเส้นต่อเส้นแต่คนละด้านคนละฝั่ง อ๋อนี่ครับ นี่ ตอนนี้เก็บด้านนี้ สอดไม้กลับขึ้นไปครับ เราก็จะเอา เส้นกกมาฝั่งเดียวนะครับ จะต่างกันกับ ทอไหม ต่างไหมต่างอันนั้นมันจะ ทั้งสองด้านส่งไปทั้งสองด้าน ทำ
ไม่เป็นไร
เป็นเรื่องของสมาธิครับพูดมากก็จะหลงหลงลืมลืมนะครับการทอเสื่อทอผ้าทอไหมอะไรเนี่ย นะครับมันจะหลงนี่ตอนนี้ส่งไม้มา เพื่อที่จะดึงเอา
จับปลายจับกก
เนี่ย ครับดึงไป
สลับ
จะส่งสองด้านได้ไหม
ส่งด้านเดียวเท่านั้นแหละส่งสองด้านไม่ได้
อ้าว ทำไมอ่ะ มันน่าจะได้นะ
พอทำสองคนก็ยังส่งด้านเดียวแต่สลับปลายสลับกก เอากกมาไพ ยึดไว้กับเส้นเชือก อย่างนี้ก็เอา นี้ก็เอากกไป
เอาด้านไหนไปเกี่ยวกับด้านปลายด้านที่มันไหม
คว่ำลงเอากกไป
ไม่ดิหมายถึงด้านปลายของกกเนี่ยมันต้องสลับกันด้วยไหม
ก็สลับก็เอากกไปเอาปลาย
แล้ว
หงายเอาปลายมา ก็ปลาย คว่ำหงายปลายกก
ตอนนี้เอาทางด้าน
สลับกัน เอาปลาย
อ๋อเอาปลาย ครับมันต้องสลับกันด้วยนะครับ กกนี่ ด้านปลายด้านโคน ส่วนสีก็จะย้อมไว้แล้วครับเรียบร้อยต้องการสีอะไรก็ย้อมสีไว้เลย
นี่คนทอ ขี้เกียจเลยย้อมสีเดียว
ครับอันนี้อยู่ที่ความขยันนะครับแล้วก็เอามา
เราไม่ทำหลายลาย
มันความหลากหลายของสีของลายนี่ ได้หลายอย่างนะครับอยู่ที่ ความขยันความต้องการของ คนที่ทำ นะครับอันนี้เป็นเพียง งานที่ทำไว้ใช้ในบ้านนะครับไม่ได้ทำเพื่อขายเพื่ออะไร นะครับนี่อย่างนี้ก็มีหลายสี นะครับตัวนี้จะมีหลายสีหน่อย คือสรุปแล้วงานมันเป็นงานใช้ในบ้าน ก็เลยไม่ได้พิถีพิถันเรื่องสีเรื่องลายนะครับ เสร็จอย่างเดียว ต้องใช้ความอดทนพอสมควรอยู่นะ ถ้าทำคนเดียวนี่ บางครั้งก็จะใช้สองคนนะ อีกคนหนึ่งเป็นคนส่งไม้สอดไม้ให้นะครับ คุยกันไปด้วยเพลินเลยเนี่ย อันนี้ถ้าทำคนเดียวนี่ทำไปทำมาเดี๋ยวง่วงแล้วครับ ได้สักพักหนึ่งก็ของีบก่อนครับ นี่เป็นการทอเสื่อ คันบ้านอีสานเพิ่นก็เอิ้นว่าตำสาด ตำสาด อันนี้ก็เป็นโฮง ซุมื้อก็พัฒนานะครับ พัฒนามาเป็นแบบนั่งเหมือนทอผ้าไหมนะครับ มีที่นั่ง เป็นการพัฒนาครับ สมัยก่อนสิบ่ได้จั่งซี้ได้ นั่งกับพื้นครับ ปวดขาปวดแอว
อยากมีคนแหย่ให้อยู่นั่นล่ะ มันจั่งแล้วไว บังเอิญบ่มี เลยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ บังเอิญบ่มีก็เลยเฮ็ดผู้เดียว ไว้แต่ตำใส่เหงื่อแตกค่ะ จริงคนใช้ก็เก็บให้นำแหน่เด้อ อย่าถิ่มหลาย มันเฮ็ดยากค่ะ ก็สิตัด ก็สิไปตาก
ขอนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ได้ นี่ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าก็คงอีกหลายมื้อนะครับ ก็สิแล้วนะครับ ได้มื้อละนิดละหน่อย เพียงแต่เฮามาฮู้ว่า เออ นี่สอด ยามสอดก็จะสลับเนาะครับ สลับเอาโคนไปทางพุ้น รอบต่อไปก็สิเอาปลายไปทางพุ้นจั่งซี้แหละครับ สลับกัน
เอาที่สลับก็คือเฮาไพโคนมันเหนียว ไพไม่ถึงเกี่ยวกับเสือกเนี่ยค่ะ มันก็เหนียว เหนียวกว่ากัน ถ้าไพ
ก็มีส่วน
มันก็บ่เหนียว ไพปลายมันบ่เหนียว พอดึงแน่มันก็ขาด
ครับ ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้เฮ็ดอยู่บ้านครับ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปสละ สวัสดีครับ